ลิเวอร์พูลฟีเวอร์ สวัสดีวันเสาร์ที่ 29 พฤศจิกายน 2568 ครับ ช่วงนี้อดทนกันหน่อยนะครับ เพื่อนๆชาวหงส์แดง หวังว่าพายุจะผ่านไปได้เร็ววันเหมือนในบทเพลง You Will Never Walk Alone ท้องฟ้าของวันที่สดใสจะรอเราอยู่ข้างหน้าเสมอนะครับ วันนี้มาอัปเดตข่าวคราวลิเวอร์พูลกันครับผม ลิเวอร์พูลกำลังเมาหมัดต้องฟื้นให้ได้ ลิเวอร์พูลช่วงนี้คือวิกฤตหนักเลยเพื่อน แพ้มา 3 นัดติดเสียไป 10 ลูกแบบอนาถสุดๆ ล่าสุดโดนปารีสแซงต์แชร์กแมงถล่ม 1-4 กลางแอนฟิลด์เลย สถานการณ์โค้ชสล็อตเนี่ยโดนกดดันหนักมาก เพราะทีมดูอ่อนยวบ แถมตัวสำรองก็ดูไม่ฟิตพร้อมลงเท่าไหร่ แต่ก็ดูแล้วเหมือนแกจะยังใช้ตัวหลักเดิมๆที่ฟอร์มตกๆนี่แหละต่อไป มาคาดการ line up ในนัดต่อไปเนี่ยเปลี่ยน 3 ตำแหน่ง เขาคาดกันว่านัดเจอกับเวสต์แฮมในคืนวันอาทิตย์นี้เนี่ยสล็อตจะปรับทีม 3 ตำแหน่งหลักๆ เรียกความมั่นใจกลับมาก็คือ นายประตูอลิซงเบเกอร์ ข่าวดีเนี่ยพ่อหมีหายป่วยกลับมาเฝ้าเสาแล้ว แฟนบอลน่าจะอุ่นใจขึ้นเยอะแม้เกมรับจะเละเทะ แต่มีคนนี้อยู่ก็ยังดีกว่า แนวรับเนี่ยน่าจะเป็นเคอร์ติสโจน โกนาเต้ ฟานไดโรเบอร์สัน ปรับ 1 ตำแหน่งก็คือโรเบอร์สันเนี่ยจะกลับมายืนแบ็กซ้ายตัวจริง จุดที่โดนบ่นเนี่ยก็คืออิบราฮิมาโกนาเต้ถึงจะพลาดบ่อยแค่ไหนก็ยังได้ลงต่อ เพราะโค้ชเนี่ยไม่ไว้ใจโจโกเมส ส่วนแบ็คขวาต้องให้โจนเล่นขัดตาทัพไปก่อน แดนกลางเนี่ยคาดว่าจะเป็นกราเฟนแบร์ก แม็กกา และโซโบสไล ไม่มีทางเลือกเลย ตัวเลือกแดนกลางมันน้อยมาก โค้ชเลยต้องใช้ 3 คนนี้ลงต่อเนื่องไปก่อน หวังว่าการเล่นด้วยกันบ่อยๆจะทำให้เคมีมันกลับมาลงตัวเหมือนเดิม ชุดหน้าเนี่ยน่าจะเป็นซาร่า กักโป และอเล็กซานเดอร์ อีซัก ลงแทนตัวที่เจ็บ ปรับ 2 ตำแหน่งในแผงหน้าคืออเล็กซานเดอร์ อีซักจะได้รับโอกาสเป็นตัวจริง เพราะอูโก อิเกติเก้บาดเจ็บไปในเกมที่แล้ว นี่แหละบทพิสูจน์ว่าอีซักจะงัดฟอร์มเก่งกลับมาได้ไหม ส่วนปีกก็ยังเป็นโมซาร่ากับโคดี้กักโปเหมือนเดิม สรุปสั้นๆคือลิเวอร์พูลฟอร์มเละเทะมาก โค้ชสล็อตเลยต้องเรียกอลิซงกับล็อบโบกลับมาเป็นตัวจริง และส่งอีซักลงหน้าเป้าแทนตัวเจ็บ ที่เหลือชุดเดิมทั้งนั้นเลย ลุ้นเหนื่อยแน่คืนวันอาทิตย์ เรื่องถัดไป สล็อตบอกคุยกันแบบเดิม บอร์ดยังหนุนหลังแน่น เรื่องมันเป็นอย่างนี้ครับทุกคน ช่วงนี้ใครๆก็บ่นฟอร์มลิเวอร์พูลเละเทะหนักมาก จนมีข่าวลือสะพัดเลยว่าอาร์เนอร์ สล็อตกุนซือคนใหม่เนี่ยโดนบอร์ดบริหารเรียกไปคุยด่วน หรือไม่ก็เตรียมโดนปลดแล้วหรือเปล่า เพราะจากทีมแชมป์ลีกปีก่อนเนี่ยฟอร์มมันดิ่งลงเหวสุดๆเลย สล็อตแต่ว่าไง ล่าสุดแกออกมาพูดเองเลยนะเว้ยว่าบทสนทนาที่คุยกับบอร์ดบริหารเนี่ยยังเป็นแบบเดิมเหมือนที่แกเพิ่งเข้ามาทำงานเลย แปลว่าบอร์ดยังหนุนหลังแกอยู่นั่นแหละ ไม่ได้มีความเปลี่ยนแปลงหรือกดดันอะไรเป็นพิเศษ ทุกคนยังคุยกันเพื่อหาทางแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น สล็อตเนี่ยแกบ่นนิดหน่อยด้วยว่าจริงๆแล้วทีมมันก็มีส่วนที่เล่นได้ดีอยู่บ้างนะ แต่คนชอบพุ่งเป้าไปที่เรื่องแย่ๆอย่างเดียวเลย ที่สำคัญคือแกบอกว่าไม่คิดจะโทษนักเตะคนไหนเป็นพิเศษหรือว่าต้นเหตุของฟอร์มตกครั้งนี้เลย แกย้ำว่าตอนที่ทีมเล่นดีจนได้แชมป์เนี่ยคือเครดิตของทั้งทีม ดังนั้นพอฟอร์มแย่เนี่ยมันต้องรับผิดชอบร่วมกันทั้งทีมเหมือนกัน จะไปโทษใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยไม่ได้หรอก สรุปง่ายๆคือสล็อตโดนกดดันหนักแต่ยืนยันว่าบอร์ดบริหารยังให้โอกาสอยู่ และแกเนี่ยก็จะไม่ยอมโทษลูกทีมคนไหนคนหนึ่งแน่นอน ก็ต้องดูกันต่อไปแล้วว่าคืนวันอาทิตย์นี้จะแก้ตัวได้หรือเปล่า เรื่องต่อมา โกนาเต้จะอยู่หรือไป 3 ทางเลือกหลังราชันเมิน เรื่องมันเริ่มจากก่อนหน้านี้มีข่าวลือหนาหูว่าเรอัลมาดริดสนใจอยากจะได้อิบราฮิมาโกนาเต้ไปเสริมทัพแบบฟรีๆในปี 2026 ตอนที่เจ้าตัวเนี่ยหมดสัญญากับลิเวอร์พูล แต่ล่าสุดนักข่าวคนดังอย่างเดวิดออนสตีนเนี่ยรายงานว่ามาดริดถอนตัวแล้วนะ ไม่เดินหน้าคว้าโกนาเต้แล้ว สาเหตุก็เพราะช่วงหลังฟอร์มแก drop และโดนวิจารณ์หนักหน่วง พอราชันเมินและอนาคตของโกนาเต้เลยมี 3 ทางหลักๆให้แกเลือกตัดสินใจ 1 คือต่อสัญญากับลิเวอร์พูลอยู่ต่อในแอนฟิลด์ สถานการณ์ลิเวอร์พูลยังอยากให้ต่อและยื่นข้อเสนอใหม่ให้พิจารณาแล้ว แกจะได้เป็นตัวจริงยืนคู่กับฟานไดค์เหมือนเดิม อันดับ2นะคือย้ายไปบาเยิร์นมิวนิก สถานการณ์ของบาเยิร์นยักษ์ใหญ่บุนเดสลีกาให้ความสนใจอยู่ โกนาเต้คุ้นเคยกับลีกเยอรมันอยู่แล้วเพราะเคยเล่นให้กับไลป์ซิกมาก่อน อันดับ3เนี่ยคือย้ายไปเปแอสเชกลับบ้านเกิดฝรั่งเศส ปารีสแซงต์แชร์กแมงก็เป็นอีกทางเลือกที่น่าสนใจ ข้อดีก็คือเปแอสเชต้องการเสริมแนวรับเพราะมากินยอสเริ่มอายุเยอะแล้ว แถมเรื่องเงินค่าเหนื่อยก็ไม่ใช่ปัญหาสำหรับทีมนี้แน่นอน สรุปคือตอนนี้โกนาเต้ต้องตัดสินใจแล้วว่าจะต่อสัญญากับหงส์แดงกลับไปบู๊บุนเดสลีกาหรือกลับบ้านไปเล่นให้เปแอสเชในฤดูกาลหน้ากันแน่ เรื่องต่อไปมาฟังมุมมองของสตีฟ แม็กมานามาน อดีตนักเตะลิเวอร์พูลกันหน่อย เขาออกมาพูดถึงเรื่องที่คนเรียกร้องให้ปลดอาร์เนอร์ สล็อตและแม็กก้าเนี่ยบอกว่าใจเย็นๆ อย่าเพิ่งรีบปลดสล็อตเลย สถานการณ์ตอนนี้โค้ชสล็อตโดนกดดันหนักที่สุดในชีวิตการคุมทีมมาเลยเพื่อน เพราะทีมฟอร์มโคตรแย่แพ้ไป 9 จาก 12 นัดหลังสุด รวมทุกรายการ ถือว่าแย่ที่สุดในประวัติศาสตร์สโมสรในรอบ 71 ปีเลย ตอนนี้อยู่อันดับที่ 12 ในลีก และอันดับที่ 13 ในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ทั้งๆที่ซัมเมอร์ทุ่มเงินไปเยอะมาก ดึงตัวดังๆมาเพียบ แม็กมานามานเนี่ยเขาบอกว่ามันเร็วเกินไปที่จะพูดถึงเรื่องปลดโค้ชนะทุกคน เหตุผลที่เราควรใจเย็นเนี่ย แม็กมานามานเขาเชื่อว่าถ้าพูดเรื่องการเปลี่ยนโค้ชตอนนี้มันจะส่งผลกระทบให้งานของทีมแย่ลงไปอีก ทั้งในลีกและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก และควรรอถึงเมื่อไหร่ แม็กมานามานบอกว่าบอร์ดบริหารควรรอไปจนถึงเดือนมกราคม ซึ่งเป็นช่วงกลางฤดูกาลพอดี ตอนที่ทีมต้องเจอกับอาร์เซนอลนั่นแหละ ค่อยมาตั้งคำถามเรื่องควรเปลี่ยนโค้ชหรือเปล่า สรุปง่ายๆเลย ฟอร์มตอนนี้คือหายนะจริง แต่แม็กมานามานเตือนว่าให้บอร์ดเอาน้ำเย็นลูบก่อน อย่าเพิ่งรีบปลดสล็อตออกไป รอจนถึงช่วงตลาดเดือนมกราคมก่อนค่อยตัดสินใจ เพื่อนๆเห็นด้วยกับแม็กมานามานไหมว่าควรรอถึงมกราคม คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะ มาดูบทความที่กูรูเขาออกมาปกป้องอาร์เนอร์ สล็อตกันหน่อย คือเข้าใจนะว่าแฟนหงส์หลายคนเนี่ยทนไม่ไหวแล้ว แต่เขามี 5 เหตุผลบอกว่าทำไมยังไม่ควรไล่โค้ชคนนี้ออก เขาบอกว่าจริงจังนะไม่ได้กวน เหตุผลที่ทำไมลิเวอร์พูลยังไม่ควรปลดอ่ะ เพราะเพิ่งพาได้แชมป์เมื่อฤดูกาลที่แล้วเนี่ย 6 เดือนผ่านมาเอง จำได้ไหมสล็อตนี่แหละคือคนที่พาลิเวอร์พูลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกและเป็นแชมป์ลีกสูงสุดสมัยที่ 20 ด้วยนะ เขาทำในสิ่งที่โค้ชหลายคนก่อนหน้าอย่างเบนิเตส โรเจอร์ยังทำไม่ได้เลย ลืมบุญคุณกันง่ายดายเหลือเกินนะ และก็หาคนแทนมายากมาก การปลดโค้ชมันง่าย แต่ปัญหาคือจะเอาใครมาแทน โค้ชในฝันที่แฟนๆอยากได้อย่างคล็อปป์ ซีดาน เอริเก้ หรืออลอนโซ่เนี่ย คือเป็นไปได้ยากมากในสถานการณ์จริงตอนนี้ ค่าชดเชยถ้าออกไปเนี่ยก็ต้องจ่ายก้อนโต จ่ายแบบ 10 ล้านปอนด์ไปแบบฟรีๆเลยนะ แถมซัมเมอร์ที่ผ่านมาก็เพิ่งทุ่มซื้อนักเตะไปตั้ง 450 ล้านปอนด์ คือการเงินน่ะมันจะไม่แย่ลงไปอีกเหรอ โอเคล่ะ ความสำเร็จปีก่อนอาจจะมีโครงสร้างของคล็อปช่วยไว้เยอะ แต่เขาเชื่อว่าถ้าเป็นโค้ชคนอื่นฝีมือไม่ถึงอย่างไดหรือมอยมาคุมมรดกเนี่ย ก็คงไม่ได้แชมป์ลีกหรอก การที่สล็อตทำได้ถือว่าแกมีฝีมืออยู่บ้างแหละ กูรูยังบอกอีกว่าความผิดเนี่ยไม่ใช่แค่เขาคนเดียวหรอก จะโยนความผิดทั้งหมดให้สล็อตคนเดียวไม่ได้ ผู้บริหารที่เลือกซื้อขายนักเตะในช่วงซัมเมอร์ก็มีส่วนผิดเหมือนกัน อันนี้เขาพูดตามที่เห็นในโซเชียลมานะ กรรมการเฮงซวยกับ VAR ที่เข้าข้างทีมอื่นจนลิเวอร์พูลเสียประโยชน์ก็มีส่วนด้วย กูรูเนี่ยเขาบอกเขาผิดหวังมากที่เห็นแฟนหงส์เนี่ยที่ยึดสโลแกน You will never walk alone ออกมาด่าและเผาเสื้อสล็อต ทั้งที่แกเพิ่งจะมอบความสุขให้ทีมไปแท้ๆ เพื่อนว่าเหตุผลข้อไหนที่ฟังขึ้นมากที่สุดคอมเมนต์บอกแอดมินนะครับ แม้ว่าผลงานจะแย่จนอันดับพรีเมียร์ลีกลงไปอยู่อันดับที่ 12 แล้วเนี่ย แต่บอร์ดบริหารของลิเวอร์พูลก็ยังหนุนหลังสล็อตอยู่ สื่ออังกฤษแฉมาว่าลิเวอร์พูลเนี่ยมีแผนฉุกเฉินเตรียมไว้แล้วนะ พวกเขาเนี่ยจะไปดึงเจอร์เก้น คล็อปป์ที่ตอนนี้ไปเป็นหัวหน้าฝ่ายฟุตบอลของเรดบลูให้กลับมาคุมทีมชั่วคราว จนจบฤดูกาลนี้ก่อน คือกะให้มาช่วยพยุงสถานการณ์ไว้ แล้วกุนซือระยะยาวเนี่ยพอจบฤดูกาล 2025-2026 เนี่ย เจ้าของทีมอย่าง FSG เนี่ยเล็งคนเดียวไว้เลยก็คือหลุยส์ เอริเก้โค้ชชาวสเปนของปารีสแซงต์แชร์กแมงทำไมต้องเป็นเอริเก้เหรอ เพราะว่า FSG ชอบฝีมือโค้ชคนนี้มานานแล้ว แถมฤดูกาลที่แล้วแกเพิ่งพาเปแอสเชคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้สำเร็จด้วย โหดสุดๆ แถมยังมีข่าวว่าเอริเก้เองก็สนใจอยากมาคุมทีมในอังกฤษอยู่แล้วด้วย สรุปสั้นๆก็คือ ตอนนี้ยังหนุนสล็อตอยู่ แต่ถ้าไม่ไหวจริงๆ หงแดงจะเรียกคล็อปกลับมาเป็นฮีโร่ชั่วคราว แล้วค่อยไปคว้าเอริเก้มาทำทีมในระยะยาว เพื่อนๆคิดว่าโอกาสที่เราจะได้เห็นคล็อปกลับมาคุมทีมชั่วคราวมีมากน้อยแค่ไหน คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะจ๊ะ ช่วงนี้อากาศก็หนาว สถานการณ์บอลก็เศร้าใจ แอดมินเป็นกำลังใจให้ชาวหงส์แดงทุกท่าน อดทนผ่านวิกฤตของทีมรักครั้งนี้ไปให้ได้นะครับ ฝากกดติดตามช่องเพื่อให้กำลังใจแอดมินคืนเช่นกันนะครับ ขอให้ทุกคนมีจิตใจที่แข็งแกร่งและมีวันที่ดี สวัสดีครับ